สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วง อปอยซ่า cast เกม วันนี้เราจะมา cast เกม Android นะครับ เป็นเกมที่มีชื่อว่า Wonder Tactics นะครับ เป็นเกมแนว RPG นะครับ อ่า เราไปลุยกันเลย เจอโฆษณาเนี่ย ไม่เอาจ้ะ นะครับ ก็ดีนะครับ เป็นภาษาไทย อ่า รับ ได้รางวัลแล้ว เป็นอะไรสักอย่าง เกมนี้จะเป็นเกมแนว เอ่อ อย่างที่บอกอะเป็นอะไรนะ RPG นะครับ ก็คือเป็นเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็น รู้สึกจะเป็นออนไลน์ด้วยนะ มีผู้เล่นเยอะแยะมากมายนะครับ เราจะไปไหนดี โอเคนะครับ ก็เล่นมาสักพักแล้วก็สนุกดีนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนวบุกไปนะครับ บุกไป อ่า ตามด่านเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีศัตรูนะครับ พอฆ่าศัตรูได้ก็จะมีการ์ดนะครับ ก็จะได้ศัตรูมาเป็นพวกด้วย เราสามารถเอาศัตรูมาเข้ากลุ่มเพื่อสู้ หรือว่าเอาไป อ่า ทำเป็นวัตถุดิบสำหรับอัปเกรดตัวละครหลักของเราก็ได้นะครับ อ่า เราไปต่อสู้กันก่อน ถึง stage ไหนแล้ว <laughs> งง สามอ่ะ โอเค ครับ อ่ะ นะครับ เราก็จะมีเนี่ยตัวละครของเราเป็นเงี้ย และตัวหลักๆก็จะเป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็จะมีพอ พอไปตีมอนได้มาก็สามารถที่จะเอามันมาเข้ากลุ่มช่วยสู้ได้ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็เอามา เอามาทำเป็นวัตถุดิบดีกว่านะครับ หรือจะอัพเวลมันให้ ให้ ให้สูงๆก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ ก็เข้า เข้าสู่ Battle นะครับ Battlefield วิ่งเข้าไปนะครับ เราก็สามารถสั่งโจมตีนะครับ ตัว unit ของเราก็จะมีความสามารถนะครับ ในการโจมตีที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ สั่งได้ผลัดกันโจมตีนะครับ เนี่ยก็ข้างล่างนี้ก็จะมีความสามารถพิเศษของแต่ละ unit นะครับ ก็สามารถที่จะเรียกใช้ได้ โอเค พอพลังเต็มแล้วก็คาถาฝนไฟ ฝนไฟ แค่นี้เองอืมอ้าว พระเอกตายแล้วเว้ย อืม ไอ้ฝนเนี่ยโหดสุด อืม อ่ะ ตายไปสองแล้วอ่ะ อืม คือขอให้รอดมาแม้แต่คนเดียวเราก็จะได้เลเวลนะครับ แต่ดาวก็จะน้อยลงนะครับ แต่ก็จะได้เวลได้อะไรนะครับ ลองใหม่ไหม ไม่ต้อง ถัดไปดีกว่า แล้วก็เข้าไปลุยต่อ การสู้แต่ละครั้งก็จะต้องเสียไอ้ไอ้สายฟ้าเนี่ยนะครับ จุมพิษมรณะ ใช้ไม่ได้ อืม อ้าว ใช้ไม่ได้ เอ้ย อ๋อ ทำไมพระเอกนี่มันตายเร็วแท้ อืม มีคาถาป้องกันเลย อ่ะ อ่ะ จัดไป อืม อืม เพิ่มพลังป้องกัน อืม นะครับ ยูนิตแต่ละอย่างมันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะครับ ซึ่งถ้าใช้ผสานรวมกันดีๆก็ สามารถที่จะ เกื้อหนุนกันได้ เยอะมากครับตัวละครเกมนี้ ถือว่าดีเลยทีเดียว ติด ติดอะไรกันหมดเลยเนี่ย ใช้เวทมนต์ไม่ได้สักคนอ่ะ อืม แสงเลเซอร์ ประมาณนี้นะครับ การเล่น ได้มอนใหม่เนี่ยเห็นไหมครับ เอามอนเข้ากลุ่มก็ได้ หรือว่า จะเก็บเป็นวัตถุดิบก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะครับ เยอะแยะมากมาย แต่พอเข้ามาปุ๊บมันก็คือเวลหนึ่ง นะครับ คุณก็ต้องเอามาอัพเวลกันเอาเอง นะครับ พวกนี้เขาก็เวลไปรุนแรงแล้ว เราก็ไปต่อได้เรื่อยๆ เป้าหมายคือบุกรังมังกรนะครับ จะขโมยสมบัติหรืออะไรสักอย่าง จะรักษาตัวเองไปทำไม จะรอดได้ไง โอเค เจอฝนกดเข้าไป เอาจุ่มพิษมรณะไปกิน โอ้โห โดนอีกแล้ว ใช้ไม่ได้เลย อืม โอ้โห โดนเบรกคาถาหมดเลย อืม อืม ไดมอนด์มาอีกแล้ว มอน อืม ก็หน้าเดิมๆอะเนาะ <laughs> เป็นเป็นไอ้พวกมอนไฟสายสายไฟไม่มีอะไร สายเพลิงมอนสายเพลิง โอเค เอาฝนกรดไปกินก่อน ตัดกำลังดีนักแล อืม ใช้จูบเป็นอาวุธ อืม มีฮิวฮิว ฮิวทำไม อืม เอาจุมพิษมรณะ เอาจุมพิษไปไม่ได้อีก เอากดกดไปกิน เอากดผิดอีก อืม จูบชุบชีวิต ได้ นู่นนี่นั่นมาเยอะแยะ อ่ะ เอาไปกันเรื่อยๆก่อนให้จบเลยดีกว่าครับ เปิดฉากด้วยฝนกรด ฝนธนู ฝนธนู นั่น ฮิวตัวเองเพื่อ อื้อหือ ขนธนูไปกิน อืมเสร็จเรา อาจลุ้นที่จะได้ตัวฮีโร่มาไหม ไม่ได้ โอเค แต่เวลอัพนะครับ ได้อะไรมาสักอย่าง quest เปิด quest ใหม่ได้แล้ว โอเค นะครับ ลักษณะการเล่นก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการ จัดการกิลด์ต่างๆนะครับ การจัดการฮีโร่ การ การหลอมรวมอะไรต่างๆนะครับ อ่ะ ค้างมาวะ <laughs> อ่ะ โอเค เขาให้มา เขาให้มากดตรงนี้ก่อน นะครับ ก็เมนูเป็นภาษาไทยนะครับ ให้เราไปไหน โอเค นะ เขาก็จะสอนขั้นตอนการเล่นอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างโอเคทีเดียว ครับ สนุกดี ให้เราทำอะไรอ่ะ เลือกทีม โอเค เอาเลือกทีม <laughs> ใครเป็นใครแล้วเนี่ย งง เวลสูงอยู่หน้า เวลสูงอยู่หน้า สิบห้า สิบสี่ นี่เวลอะไร เวลหก อ๋อ ไอ้นกนี่ไม่ค่อยมีพลังอะไรเท่าไหร่ สิบหก แปด แปด สิบเอ็ด ก็แค่เนี้ย อ๋อ นี่ก็เป็น เป็น quest ใหม่มั้ง เป็น เป็นทาง ทางใหม่ อันนี้ไง บุกปราสาทอะ บุกหอคอย โอเค อื้อหือ แข็งแกร่ง ถ้าจะไม่รอดอ่ะ รู้เลยงานเนี้ย ถ้าตี ถ้าตีสองทีแล้วไม่ตายเนี่ย แสดงว่าโหด นั่นไง ไปแล้วหนึ่ง ตัวชุบชีวิตฉันไปแล้วหนึ่ง อื้อหือ ไม่ควรจะมาแหยมหอคอย <laughs> ตาย ตาย งานนี้ฮิวอย่างเดียว ตาย นั่นไง <laughs> เฮ้ย ไม่ค่ะ ไปเล่นเป็น quest อื่นดีกว่า นะครับ ก็เหมือน เหมือนคล้ายๆกับเกมอื่นๆครับ ต้องไปลุย quest อะไรเงี้ยนะ ออกก่อน เอ่อ กลับไปไหนดี กลับไปหมู่บ้าน โอเค อ่ะ รับ ขอบคุณ อ่ะ ไม่ ฮีโร่ ฮีโร่ ฮีโร่ก็จะมีเนี่ยครับ ไอตัวเสริมพลังเนี่ย แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็ fail ทุกทีเลย เท่าที่ เท่าที่เล่นมา fail หมด เป้าหมาย อ่ะ เป้าหมาย แล้วก็เอา ลองเอาไอตัวเวลหนึ่งนี่เสริม อ่ะ เสริม เสริม แปว ไม่เคยสำเร็จอ่ะ ไม่รู้ทำไม ใช้อะไรดีอ่ะ ใช้อะไรเสริมดี เวลหนึ่งอ่ะ เอาเวลหกดิ อ่ะ เสริม เสริม ถ้าเสริมเสร็จก็ถ้า อ่า ล้มเหลวนี่มอนก็คือหายไปเลยนะครับ <laughs> มอน มอนสเตอร์เรียกมอนนะครับ ก็ ก็ ก็ต้อง ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เกมนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างสนุกดีนะครับ สนุกนะครับ เล่น เล่น เล่นแบบเพลินๆนะ เล่นได้เรื่อยๆนะครับ ก็ร้านค้า เออ ยังไม่เคยเข้าเลย ไม่เคยซื้อของเลย อ๋อ ก็เป็นซื้อไอเทมในเกมเนี่ย ซื้อใช้เงินซื้อนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเกมอะไรนะ Wonder Tactics นะครับ อีกหนึ่งเกม อาร์ พี จี นะครับ ที่เล่นกันแบบสนุกสนุกลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ซีเรียสมาก เก็บเวล เก็บอะไรกันไปนะครับ ใครชอบเกมแนวนี้ก็แนะนำครับ อย่าพลาดนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ